พามาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมกูเจดีย์เล็กกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละองค์กันเลยนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์กูเจดีย์เล็กนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์3ชั้นข้างยันนะครับ ลักษณะของหลวงพ่อนะครับ ก็นั่งอยู่บนฐานนะครับ แล้วก็เป็นนั่งสมาธินะครับ และด้านข้างก็จะมียันนี่นะครับนี่นะครับสองข้างก็เลยเรียกว่าข้างยันนะครับ ก็ลักษณะก็จะมีไซส์ขนาดพอๆกับพวกสมเด็จปีลันปกโพนะครับ มีเส้นซุ้มสองด้านนอกกับด้านในนะครับ เป็น2เส้นนะครับ แล้วก็ลักษณะคราบกุก็จะเป็นน้ำตาลเหลืองนะครับ ออกไหม้นะครับ มีคราบที่ผิวบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ราคาเล่นหานะครับ พิมพ์นี้ก็อยู่หลักแสนต้นๆถึงหลักแสนกลางๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรูปยังไงก็ส่งรูปมาสอบถามได้นะครับ ทางร้านเราก็รับเช่านะครับ เดี๋ยวเราดูความลึกอีกสักทีดีกว่านี่นะครับ ลักษณะขององค์พระจะค่อนข้างลึกนะครับ เป็นพระที่มีมิติค่อนข้างลึกมาก ช่างได้แกะแม่พิมพ์ได้ลึกนะครับ ส่งรูปมาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ